สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบริษัท Advance Welding ครับ กับ Welding Today นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการประกอบ อะไหล่หัวเชื่อมนะครับ ที่เรียกว่าเป็น PYREX Cup นะครับ ซึ่งจะเป็น แบบถ้วยใสนะครับ นะฮะ ซึ่งที่เรามีจำหน่ายนะครับ จะเป็นชุด คิดเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ นะฮะทางด้านในเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบด้วยในตัวของตัวถ้วย Pyrex นะครับ แล้วก็ insulator นะครับ แล้วก็ collet body นะฮะ แล้วก็สองชุดนี้นะครับสองฝั่งนะครับ ชุดนี้จะเป็นสำหรับทังสเตน หนึ่งจุดหก นะฮะ ชุดนี้จะเป็นสำหรับทังสเตน สองจุดสี่ แล้วก็จะมีอะไหล่ตัว O-ring ตัวนี้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวประแจตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการประกอบกันนะครับ การประกอบ ตัวชุดอะไหล่หัวตัว PYREX Kit ตัวนี้นะครับ ถ้วยใส่ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้กับหัวเชื่อมนะครับ หัวเชื่อม TIG ที่ มีรุ่นนะครับ เป็นตัว ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก นะฮะ ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู พี สิบแปด ดับเบิลยู พี สิบเจ็ด หรือ SR ยี่สิบหก SR สิบเจ็ด SR สิบแปด นะครับ จะใช้ สาม รุ่นนี้นะครับ ที่ลงท้ายด้วยเลข สองหก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด นะครับผม นะฮะ วิธีการประกอบก็คือสมมุตินะครับ ตอนนี้เราจะใช้เป็นตัวทังสเตนไซส์ หนึ่งจุดหก นะครับผม หนึ่งจุดหก มิลนะครับ เราก็ต้องเลือกอะไรที่เป็นฝั่งนี้นะครับ แต่อันดับแรกเลยถ้าเรามี หัวเชื่อมตัวนี้แล้วนะครับ เราจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อน นะครับ insulator ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะการสวมอัดนะฮะ เป็นสวมอัดเข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีด้านที่มันลึกหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้จะตื้นหน่อยนะครับ เราจะเอาด้านตื้นเนี่ยเข้าไปหาในส่วนของตัวหัวเชื่อมนะครับ นี้นะครับ แล้วก็ เราจะใช้ตัว collet body ตัวนี้หมุนอัดเข้าไป นะครับ ปุ๊บเพื่อให้ความแน่นครับ เราใช้ประแจตัวนี้นะครับผม เป็นตัว ที่จะขันให้เขาแน่นนะครับ อ่าไม่ให้หลวมนะครับผม แล้วก็ แต่ทีนี้เราจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะใช้ทังสเตนไซส์นะฮะ เป็น หนึ่งจุดหก นะครับผม ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีประแจ ขันให้แน่นนะครับผม แล้วก็เราจะใช้เป็นตัว Pyrex ตัวนี้นะครับ สวม อัดเข้าไป อัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะใช้เป็น ตัว collet นะครับ แล้วก็ตัวแท่งทังสเตน หนึ่งจุดหก นะครับ ใส่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว long back cap นะครับผมตัว long back cap ตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไป นะฮะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูการถอดนะครับ ลักษณะการถอดก็ ถอดตามที่เราใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ถอด long back cap ออกไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลักษณะสวมอัดนะครับ แล้วก็ดึงเขาออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ออก นะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้เป็นตัวทังสเตน สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ต้องเอาตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้แทน นะครับ ที่สำหรับ สองจุดสี่ ตัวนี้เขาก็จะปั๊มติดเหมือนกันนะครับว่า สองจุดสี่ นะครับ หมุนให้เขาแน่นตึงมือนะครับผม ตัวนี้เราก็ ขยับนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ใช้เป็นตัวถ้วยแก้ว PYREX Cup ตัวนี้ อัดเข้าไปนะครับ แต่ทีนี้เราจะใช้เป็นตัวทังสเตน สองจุดสี่ เราก็ต้องใช้ตัว collet สองจุดสี่ นะฮะ กับ collet สองจุดสี่ เขาก็ ปั๊มเหมือนกันว่า สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ใช้ long back cap ใส่นะฮะ ถ้าใครมี short back cap ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัดทังสเตนเอา นะครับ หมุนให้แน่นนะฮะ ทุกอย่างต้องแน่นนะครับผม อ่า นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ